ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้รายการวันที่รอคอย ไม่ใช่แล้ว PG manga ครับ วันนี้ที่รอคอยมันมาสักทีสำหรับเรื่อง Gannibal ถ้าใครเห็นก็จะวางอยู่ตรงนี้เนาะ ในที่สุด box set มันก็มาสักทีผมจะได้อ่านนะครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ผมดองมาตั้งแต่เล่ม8เพราะว่าคุณชานมบอกว่ามันค้างฝุดๆ ผมก็เลยดองไว้ เพราะมันก็ค้างทุกเล่มแหละ แล้วก็ตัดสินใจว่ายังไงมันน่าจะจบภายในปีนี้แหละ ก็เลยแบบดองครับแล้วในที่สุด วันนี้ที่รอคอยได้อ่านสักที แต่อะไรรู้ไหม เล่ม12ยังมาส่งไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่านแค่เล่ม11ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว12มันค้างไม่กี่วัน แล้วเดี๋ยวไปหารีบซื้อแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านให้จบนะทุกคน โห เรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่ god ไม่ god tier หรอก แต่ว่าเป็นติด top 5 มังงะที่ดีที่สุดในปีนี้เรามาดูกันว่า Gannibal พอจบแล้วอ่ะ มันจะได้อยู่ใน tier อะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาต unboxing อ๋อแล้วเนื่องจาก Gannibal เนี่ยนะครับ เขาทำการส่งล่าช้า2รอบ เขาส่งช้า2รอบ ทำให้ เราจะได้มังงะแถมด้วย1เล่ม แล้วก็ได้โค้ดด้วยนะครับ ซึ่งดีเลยพอดีว่าช่วงนี้คากุระมาพอดี ดีนะผมยังไม่กดจ่ายตังค์เมื่อวานนะกดซื้อไปแล้วแต่ยังไม่กดจ่ายตังค์ เป็น box set หลายๆที่หลายๆคนรอคอยนะครับ เห็นช่วงนี้พี่สยามแกช่วงนี้ออก box set โหดมาก ออกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ เห็นล่าสุดออกโมโมโนเกะอันมานะครับ ซึ่งผมอะไม่ได้รู้จักนะ ไม่เคยมีใครป้ายยาผมเลยผมก็เลยรอดนะครับ ใช่แล้ว แต่ว่าถ้ามันเอารันมามาผมไม่รอดนะครับ อันนี้ภาวนาให้มันเอารันมามาครับ เพราะว่าอยากได้บล็อกมัน แล้วก็เล่มเนี้ย ความพิเศษของมันคือนอกจากบล็อกนะครับ มันจะได้เป็นปกพิเศษ ซึ่งผมดีใจกว่าได้โปสการ์ดเยอะมากๆ เพราะว่าปกพิเศษอ่ะ มันดูสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ โอเค นะครับ โอเค อันนี้เป็นโปสการ์ดหน้าปกเล่มจบที่เป็นปกธรรมดานะครับ แล้วก็มีการ์ดเหลืองที่เอาจริงว่ามันหลุดมาตั้งแต่ในงานหนังสือแล้ว ใครดูคลิปงานหนังสือผมอ่ะ คุณชานมแกได้ไปแล้วนะ แกก็จะได้2เซต แล้วก็อันนี้แก แถมมาให้ที่ราชานะครับ เรื่องอันนี้เรจินหมอผี พลังแม็ก เอาไปอ่านดีกว่าแล้วมารีวิวดีกว่า <laughs> เป็นของจันมันนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ Gannibal เล่มจบ ปกพิเศษ สวยมากคือปกเล่มอื่นอ่ะ มันจะเป็นธีมแบบนี้ใช่ไหมธีมสีแบบออกประมาณนี้ครับ แต่เล่มนี้มันจะออกเป็นธีมแดงแบบ แล้วมันหน้าพระเอกคือ เอาจริงป่ะ สวยมาก ขออนุญาตแกะนะ อยากรู้ว่า texture ปกอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นปกด้านก็ได้มั้ง เพราะปกติ Gannibal อะครับ เขาจะเป็นปกมันเนาะ มาดูกันว่า อันนี้จะเป็นปกแบบด้านหรือมันแต่ โอเค โอ้ยดีใจ เฮ้ย สวยมาก โอ้ โห สวยจัด แล้วก็มันจะมีปก นี่ปกธรรมดานะครับ ตอนนี้ปกพิเศษ คือสวยแบบ โอ้ my god โหฟินมากเลย ไม่มีไอ้นี่แต่ไม่มีพวกแบบเขาเรียกนะเป็น QR code อะบาร์โค้ดอะ สวยมาก โห อันเนี้ย ผมขอชมสยามเลยว่าแกทำดีมากที่ทำเป็นปกพิเศษมาให้นะครับ ผมว่า มันโอเคกว่า แล้วก็แบบ คือถ้าจะทำปกพิเศษอะทำมาแจกเถอะ คือทำมาขายเพิ่มราคาก็ได้ อย่าเอา exclusive เพราะว่า เห็นใจคนที่ไม่มีดวงด้วยครับ เราแบบรักเรื่องนี้มากๆอะเราขออนุญาตแกะเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ กระดาษ Smooth Bight นะ น่าจะ Smooth Bight มากใช่บุ๊บ นี่ครับเป็นของอาจารย์มาเลยเล่มเดียวจบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตั้งแต่6สีก็โอเคได้หนังสือมาด้วยเล่มหนึ่ง ก็ไม่ว่าอะไรนะ โอเคครับ เรามาดูตัวเจ้า box set อันนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาแกะกัน ในที่สุดถือว่าปีนี้เราปิด job ได้อีกหนึ่งเรื่องแล้ว อันนี้ก็สะท้อนแสงนะครับ นี่บอกอันนี้น่าจะตั้งปกเล่ม7มั้ง อันนี้เป็นพวกหลังปกอะไรพวกนี้เอามาใส่มาแปะนะ นี่ Gannibal ข้างบนอันนี้น่าจะหน้าปกเล่ม3หรือ4นี่แหละ เช็คแป๊บ หน้าปกเล่ม3ครับ ชิบปึ๊บปึ๊บ เปิดยังไงวะ เปิดแบบข้างๆป่ะหรือว่าเปิดแค่ข้างหน้าวะ ตอนนั้นมันเปิดยังไงวะ น่าจะเดี๋ยวเป็นแค่ฝาเอ้ยเจ๋งดีนะ แต่ผมขออนุญาตกดกล้องมาหนึ่งนี่เป็นฝาเปิดแบบ นี้ เป็นฝาเปิดแบบบานพับเดียวนะครับ เป็นแม่เหล็ก มันจะไม่เหมือนกับพวก Blue Giant หรือ Silver Spoon ที่มันจะปิดไปถึงตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นแค่ เปิดปิดตรงนี้ เป็นแม่เหล็กแค่ตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆของมุมมองนักอ่านพระเจ้า แต่มุมมองนักอ่านพระเจ้ามันจะเป็นปิดแบบ2บานเนาะ โหแต่กลิ่นแรงมากเลยขออนุญาต <coughs> กลิ่นแรงคือแค่เปิดก็ได้กลิ่นแล้ว แล้วดมไปคือแบบกลิ่นฉุนมาก นี่ อันนี้น่าจะท้ายปกเล่ม1ป่ะ นี่ใช่ด้วยจำได้อยู่ แล้วก็นี่มีปกข้างใน สวยดีนะทำเป็นแบบมืดๆป่ะเนี่ย อันนี้โอ้โหนี่เล่ม1เลย ใช่ นี่ช่วงเล่ม1เลย มีลายอะไรข้างบนไหม ไม่มีนะ เป็นแบบขาวๆเฉยๆ โอเคนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ แบบ นี่ เดี๋ยวผมขอลองใส่นะ คือผมมีถึงเล่มไอ้นี่เนาะ เล่ม ผมขาดเล่ม12เล่มเดียวอะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อตามไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวพอได้เล่ม12เล่ม12มาใช่ป่ะ ก็จะรีบอ่านเลยครับ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 ตั้งแต่เล่ม8คือไม่ได้แกะซีลแล้วนะ เพราะว่ายังไม่ได้อ่าน 9 10 11แล้วก็12ยังไม่ได้ซื้อเนาะยังไม่ซื้อยังไม่มาส่งและก็13เรียบร้อย แต่ผมคิดว่านะเล่ม13อ่ะผมอ่ะอาจจะเอาปกพิเศษออกมาแล้วก็ใส่เป็นเหมือนใครเคยเห็นของที่สยามเขาส่งเวลาแบบปกพิเศษมาพวกนี้ไหมผมอยากคลี่ปกแบบนั้นอ่ะแล้วก็แบบ เอามาโชว์นะครับซึ่งผมมีที่ใส่แต่ว่าตอนนี้ผมใส่เรื่องคาเฟ่กับไอ้รุ่นพี่ NTR ไว้อยู่ตั้งแต่สมัยโอ้โห2 ปีที่แล้วแหละก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเอามาให้ Gannibal แล้วเพราะว่าแบบมันสวยจริงอยากแบบเอามาตั้งโชว์คู่กับบล็อกนะครับ ประมาณนี้ก็ขาดเล่มหนึ่งเนาะแต่รีบไปตามเป็นเรื่องที่แบบชอบจริงๆนะคนเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมซื้อ ตอนแรกอะซื้อเล่มหนึ่งมาก่อนเพราะคุณนกแกป้ายมาคืออยากอ่านมานานแล้วแหละแล้วก็ให้คุณนกแกแบบรีวิวให้ฟังหน่อยแล้วก็แบบพออ่านเล่มหนึ่งจบใช่ไหมคือก็ไม่ได้อีกนานแล้วก็เป็นเดือนเลยกว่าจะมาลองอ่ะไหนไหนไหนแล้วซื้อเล่ม2ดีกว่าแล้วก็พอซื้อเล่ม2เสร็จใช่ไหมครับวันถัดมาผมไปซื้อ3 ถึง 6เลยตอนนั้นมันมีแค่3 ถึง 6ไงก็ซื้อรวดมาเลยแล้วก็ไล่เก็บแบบ7 8 9 10 11เนี่ยคือเอ้ย7 8 9 10เนี่ยอันนี้คือซื้อแบบรายอาทิตย์เลยได้โปสการ์ดหมดเลยนะแต่ว่าพอช่วงเล่ม11อ่ะผมรู้สึกว่าคือช่วงนั้นอ่ะเริ่ม burnout กับการเก็บโปสการ์ดแล้วแบบมันเป็นแค่โปสแบบลายมันหน้าปกก็เลยเฉยๆนะครับก็เลยไม่ได้เก็บต่อ แล้วก็อันนี้เพิ่งมาซื้อเพิ่งมากด Shopee ยังได้เล่มละเท่าไหร่เองอะ70กว่าบาทเลยมั้งเพราะว่ากดโค้ดลดเนาะแล้วก็อ่ะอันนี้เล่มจบแล้วเดี๋ยวเล่ม12เดี๋ยวผมรีบไปสวัสดไปซื้อเลยนะโอเคประมาณนี้ปิดแล้วก็จะประมาณนี้หนักไหม ก็มีน้ำหนักในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้หนักเกินไปใช่ถือว่าในเกณฑ์ที่โอเค แต่ถ้าฝาปิดผมชอบฝาปิดแบบนี้มากกว่าที่แบบปิดไปถึงตรงนี้นะที่แบบปิดอ้อมไปเลยเพราะว่าเราเปิดง่ายกว่าเราแบบเราใช้วงสวิงแค่ตรงนี้เราไม่ต้องใช้วงสวิงแบบฟรึบอ่ะมันแค่ใช้แค่นี้ปุ๊บ แล้วถือว่าปิดแน่นเลยนะคุณถือว่าแน่นหนาโอเคเยี่ยมเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเรื่อง Gannibal นะครับแล้วก็ ถ้าวันที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะได้กัน หลายคนแล้วนะคือผมอ่ะเพิ่งได้วันนี้คือวันที่21ใช่ไหมเห็นบางคนวันที่แบบ โห18 19อ่ะน่าจะได้กันหลายคนแล้วผมถือว่าได้ล็อตช้าๆนะครับก็นั่นแหละทุกคนคือด้วยความที่ผมอ่ะไม่ได้สั่งกับสยามนะครับผมสั่งกับเว็บไทย Book แฟร์นะตอนนั้น มันได้ลดราคา100ด้วยคือบล็อกมันน่าจะราคาสยามอยู่ที่855บาทใช่ป่ะอันนี้ผมสั่งกับไทย Book แฟร์เหลือ755ก็ยอมได้ช้ากว่าคนอื่นวัน2วันแต่ว่าได้ถูกกว่า100ก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะในช่วงงานหนังสือนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามลงภายในวันที่21ไม่ก็22เลยตอนแรกอ่ะจะลงงานหนังสือก่อนเนาะแต่ว่าเอาวันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า เผื่อคนแบบอยากเห็นอะไรพวกนี้นะครับโอเคไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ